บ่เต็มครับแม่พื้นกว้างอยู่ครับ พื้นที่กว้างอยู่ครับผม บรรจุคนได้แน่นอยู่ครับ สาดน่าจะยังครึ่งอยู่นะครับ อันนี้น่าสิจองอยู่นะครับผม มัน แม่นครับ เสียงโน้ตเองครับผมเนี่ย ไปถามข่าว ถามข่าว FC ครับผม
เจอมาแล้วเนี่ยวัดป่า
สวัสดีครับ บูธอิงออนมาแล้วครับผม บูธ M100 มาแล้ว เหลือแต่บูธอิงออน เดี๋ยวพาไปดูงานที่เขาฉลองกันนะครับผม มาแล้วนี่นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนแน่น คนเต็มแน่นแน่ๆ เลยงานฟรี น่าสิแม่นละครับเนี่ย ถ้าเบิ่งเอาเด้อครับ ยามแลง เพราะว่ามื้อนี้อาจสิบ่มีไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับ งดไลฟ์สดนะครับ งดไลฟ์สดเด้อ วันนี้เรางดไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าวันที่ 28 นะครับ เราจะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ฝากแม่ๆ ซื้อบัตรกลุ่มปิดกันด้วยนะครับ ฝากแม่ๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ ซื้อบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดให้ด้วยนะครับ บัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดรายละเอียดอะไรแจ้งไว้เรียบร้อยนะครับ หน้าเพจนะครับผม ซื้อบัตรได้ที่ RB Online Live นะครับผม ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นพี่โน้ตไลฟ์เลยคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงแบบยังไงอะ เสียงเปลี่ยนอะไรด้วยครับ บริเวณสักการะจุดธูปเทียน นะครับ
มีรางวัลให้พ่อแม่พี่น้องได้ลุ้นเยอะเลยนะครับ
ขออนุญาตพาไปชมข้างในนะครับ เป็นงานบวงสรวงนะครับ ขอพาดูแป๊บเดียวนะครับ อาจจะมี ไลฟ์สดแล้วนะครับ รอในกลุ่มแล้วจ้า ขอบคุณครับแม่ แม่ๆคนไหนยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ ฝากเข้ากลุ่มด้วยนะครับ ประดับประดาได้สวยงามมากเลยครับเนี่ย ศาลสมเด็จพระ นเรศวรมหาราช ใช่ไหมอ่านถูก โอเคจ้า ครับ สวัสดียามเย็น สวัสดีครับแม่ ขออนุญาตงดเสียงนะครับ
หลายท่านนะครับที่ได้รับรางวัล ว่าจะเป็นตู้เย็นจักรยาน นะครับกลับบ้านไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ ได้ข่าวว่า ได้รับจักรยานได้รับตู้เย็นไปเยอะนะครับแต่รางวัล
ซื้อทุกครั้งแต่ค่ะ แต่ดูไม่จบค่ะ ไม่เป็นไรครับแม่ดูย้อนหลังได้ครับ ไม่เป็นไร